โอเคครับคนดูเราอยู่กับเกมแนวตั้งอีกแล้วนะครับผมเกมนี้สามารถปิดสามารถปิดปิดเน็ตเล่นได้นะครับคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงน่าจะเป็นเกมแนวคู่อะไรแล้วก็วิ่งเก็บอะไรประมาณนี้นะครับคนดู โอเคโอเค คือมันให้กูทำอะไร อ๋อมันให้ปาหัวใจให้โดน เฮ้ยเย็ดเค motherfucker เย็ดเค เย็ดเคส่งหัวใจส่งหัวใจ ส่งหัวใจ ส่งหัวใจ ส่งหัวใจเป็นไงล่ะส่งหัวใจ โคตรเฟี้ยว นี่โดนถีบเลยเหี้ยนั่นอ่ะโอ้โหจูบกันอย่างเมามัน very good เย็ดเค motherfucker ขอละกัน อ๋อมันจะทำให้ทีมมันดูแย่ไงอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาไปหนึ่งอันมึงอะ ไม่ต้องดีมีสุขกันเลยทีเดียว จนยับบอกเลย โอ้โหได้เข้าพิธีสมรสแต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับคุณดู โคตรหล่อที่ smart ปาดเปียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงเฮ้ยไม่ใช่ละ อะไรนี่มันให้ดาวเรายังไม่ให้นะคุณดู เอ้ยคูณห้าไปดิ ไม่ให้เว้ย เอ้ยรถสปอร์ต นี่รถสปอร์ตเป็นของพี่ ว้าขี่จักรยานไปนะน้องชาย เอารถสปอร์ตนะ เย้เย้ขี่รถสปอร์ต ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเหลี่ยมครับอย่าเหลี่ยมไม่ชอบ โคมึงมึงเดินกันอย่างนี้เลยเหรอ มันใช่เหรอ โอ้โหโคตรสวย นี่ถีบแม่งเลยเออโดนเดินมาจูบกันอีกแล้ว กูเรื่องชอบเลย เย็ดเค motherfucker นี่ดอกกุหลาบ กุหลาบเป็นของฉัน ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย นี่ไง ไม่ให้เว้ย เย็ดเค motherfucker เอาเกมไปกินมึงอ่ะนี่ หล่อเท่ smart ปาดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงทำไมหรอ เป็นไงหล่อเท่ smart ปาดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง โอจูบกันจูบกัน จะดุบจะดุบ อะไรเนี่ยได้ skin ใหม่แต่เรายังไม่อยากได้สักเท่าไหร่ มาถึงก็ได้รถเลยครับน้องๆ เฮ้ยไอ้นี่เหลี่ยม ไอเวนนี่เหลี่ยมนะ โอเค ไอเวนี่เหลี่ยมนะ เยจี motherfucker เฮ้ยมันได้จูบกันน่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เชื่ออะไรเนี่ย โอ้ได้วิเข้าพิธีสมรสวิวา โดนถีบอือหือยังจะโดนถีบอีกเหรอ ไม่ใช่ละ เอาเลยแม่งเลยขอคูณห้าขอคูณห้าเรียบร้อยคูณห้า เฮ้ยเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขอแพนด้าแล้วกัน เย็ดเค เอานี่ไปขอละกัน ขอละกันขอละกัน เฮ้ยไอ้นี่เหลี่ยมนะ ไอ้นี่เหลี่ยมนะบอกเลยไอ้นี่เหลี่ยม มาดอกกุหลาบตกใส่ตีน โอ้โหกูของกูเอาของกูของกูไอ้เวน เหลี่ยมเตอะนะมึงเนี่ย โดนถีบไปหนึ่งทีเป็นไงเหลี่ยมหมอ เหลี่ยมต้องโดนถีบไม่ได้ไปกินแพนด้าวะ น้องด้าน้องด้าน้องด้าน้อย กังฟูแพนด้าหรือเปล่า เอาไปไม่อยากได้อันเนี้ย โอ้ เซดิเวเดวา คาปูชิโน่ของพี่น้องชายอันเนี้ย คาปูชิโน่รู้จักกระเปล่า ได้ขี่รถสปอร์ตแบบรอเท่อะครับน้องๆ เยสคี motherfucker ของกูอย่าเหลี่ยมขอร้องไม่ชอบ เออใส่ชุดนั้นไปนะ โทษที ถึงพี่จะไม่หล่อไม่รวยแต่พี่ก็มี ไอ้จ้วยที่ใหญ่มาก ไม่ใช่ละ อะไรครับเนี่ยได้ skin อีกแล้ว skin คาร์บอยว่ะรอบนี้ คูณห้าไป มา รอบท้ายละ เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะด้านใหม่เหรอ กระเป๋ากระเป๋า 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 โอเค อย่าล้างกันไป จุบจุบจุบอืมหล่อที่ โอเคครับคนดูเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะจ๊ะ เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะคนดู มันก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะมันให้เราเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับคนดู เก็บอย่างนี้แล้วก็คาดหวังให้ทีนู้นอย่ารักกันแค่นั้นแหละ แค่นั้นพอแหละ แค่นี้ฉันก็พอแล้ว แค่นี้ฉันก็พอแล้วเย็ดเก้ขี่หลังว่ะ โอเคยิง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  ยิงเป้ายิงเป้ายิงเป้าโอ้หล่อเท่ smart จั เปียวเสียอย่างเดียวเยี่ยมมาก เนี่ยเกมนี้มันก็ประมาณนี้นะครับคนดูใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปละไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้คลิปแบบนี้ใครชอบคลิปแบบนี้หรือแนะนำอนิเมะนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าผมขาดปกป้องตรงไหนนะครับผมแถมจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย